นี่นะครับสังเกตดู ลงน้ำลงไปเนี่ยน้ำก็ยังแห้งนะน้ำหายหมดเลย นี่นะครับ ไก่เนี่ยครับดูดน้ำแล้วก็เติมเพิ่มลงไปเลยนะครับนี่นะครับค่อยๆเติมนะครับ ก็ คนไปเรื่อยๆนะครับ พักได้นะฮะท่านผู้ชมคนเสร็จก็พักไว้ประมาณ รอบละสี่นาทีห้านาทีก็ได้นะครับ ให้สังเกตดูที่ว่าไก่เราอิ่มน้ำหรือยังนะครับ นี่นะฮะ ทอดยังไงไก่เราก็จะไม่หดนะครับ สังเกตดูที่ตัวไก่นี่ฟูมากเลยนะครับนี่นะฮะ สำคัญมากนะฮะตอนหมัก ทางศาสตร์อาหารจีนนะฮะ โดยส่วนใหญ่เลย ทำเกี่ยวกับเมนูต่างๆเนี่ยฮะจะมีการหมักแทบทุกอย่างนะครับวัตถุดิบนะครับ จะหมักนะครับนี่ฮะเคล็ดลับที่นำมาฝากกัน บอกได้เลยว่าไม่มีใครกล้านำมา ทำให้ชมแน่นอนนะครับเชฟชาตินำมาทำให้ชมนะครับ แบบไม่มีกั๊กนำมาฝาก เอฟ ซี วันนี้ ไม่รักกันจริงไม่ให้นะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมอ่า คลุกเคล้ามาเนี่ยประมาณ สิบห้านาทีนะครับพักด้วย พักอ่ารอบละ สี่นาทีห้านาทีพักสี่นาทีห้านาทีพักนะสามรอบ นะครับนี่นะฮะ อย่างเงี้ยเริ่มอิ่มน้ำนะครับจะมีน้ำปิ่มๆสังเกตนะฮะท่านผู้ชมนี่นะครับมีน้ำปิ่มๆอย่างนี้นะครับไก่เราอิ่มน้ำแล้วนะครับนี่นะครับ เราก็มาลงเป็น พริกไทยเลยครับ ลงไป ชัดไหมฮะท่านผู้ชม ถ้าไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ น้ำมันงาครับ ลงไปครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าอีกรอบนะครับ ให้น้ำให้น้ำมันงากับพริกไทยนะครับ เข้ากับตัว ตัวไก่เรานะฮะ สังเกตที่ไก่ฟูมากนะครับนี่ฮะเกือบเต็มกะละมังแล้วนะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาลงเป็น นี่ฮะสุด ไข่ไก่นะครับ สองฟอง ลงไปเลย ไข่ขาวไข่แดงด้วยนะครับลงไปเลยไม่เป็นไรนะฮะ เพิ่มความนุ่ม แล้วก็ ให้ไก่เรานะฮะรัดตัว สำหรับไข่ไก่นะครับ นี่นะครับ สุดท้ายเลยเราก็มาลงเป็นแป้งมันนะครับนี่นะฮะแป้งมันไทยก็ได้ฮ่องกงก็ได้นะครับลงไปเลยนะฮะ นี่นะครับ สุดท้ายเลยคลุกเคล้าเลยนะครับ นี่นะครับ หมัก ไก่ของเรานะครับให้อยู่ ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือจะเป็นการข้ามคืนเลยก็ได้ด้วยการ แช่ตู้ชิลนะครับสำหรับไก่ของเรานะครับแล้วค่อยนำไปทอดทอดไก่ของเราให้อยู่ประมาณนี้นะครับอย่าให้แห้งจนเกินไปนะครับนี่ฮะ ใช้ไฟแรง ให้น้ำมันร้อนจัดตอนท้ายนะครับทอดซ้ำนะครับ ไก่จะได้ไม่หดมากแล้วก็จะมีความกรอบด้วยนะครับ ตักขึ้นเลยครับ ชมนิดนึงครับนี่นะครับ ในสีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็จะทอดให้เสร็จเดี๋ยวจะมาผัดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาข้าวไก่กระเทียมของเรานะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นไก่กระเทียมใส่ถุงไปอย่างนี้นะเราจะไม่ ใส่ลงไปที่ข้าวนะครับเดี๋ยวจะแฉะนะครับเพราะว่าข้าวไก่กระเทียมเราจะมีแบบมีน้ำแบบ ฉ่ำๆนิดนึงนะครับนี่ฮะจะเป็นโรยกระเทียมเจียวแล้วก็จะเป็น ผักชีโรยหน้ามีแตงกวา ซอสพริกแล้วก็เป็นพริกน้ำปลานี่นะฮะสำหรับหนึ่งกล่องนะครับสี่สิบบาทเท่านั้นนะเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่า จะเหลือกำไรเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปส่ง ข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ